สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่นใหม่ก็ มีอยู่ไม่กี่อย่างที่ผมแนะนำอ่ะ ก็จะเป็นการ อัพบ้านนะในช่วงต้นเกมอ่ะ อัพยังไงก็ได้อัพให้สูงสุดไปเลย ก็ให้มันให้อัพอันไหนก็แค่อัพอันนั้นนะ เวลาอัพบ้านอ่ะ อย่างเช่นเวลาอัพบ้านอ่ะ เราต้องอัพส่วนนี้เป็น ส่วนรอง อัพรอง แล้วก็บางทีอีกอันก็จะให้อัพเป็นคอกม้าอะไรพวกนี้ด้วย ก็อัพไปเลยนะ ทำไงก็ได้ให้อัพบ้านไปสูงที่สุดในช่วงต้นเกม เพราะช่วงต้นเกมนะมีกิจกรรมเยอะนะสำหรับตีนู่นนี่นั่น เราจะได้เปรียบเยอะเลย ส่วนฮีโร่น่ะ ถ้าให้ผมแนะนำนะก็เวลาเราลง กิลหมี ลงดันหมีเนี่ยของกิลน่ะ เขาจะใช้เซนโกะกันในการเข้าร่วมตีนะ อย่างเช่นนั่นน่ะ นี่อย่างผมตี รวมพลตีนไอ้พวกสัตว์ร้ายอะไรพวกนี้เขาก็ชอบใช้นี่กัน เซนโกะเซนโกะ ดีนะ เราตีปราสาทเขาก็ใช้เซนโกะกัน ส่วนเวลาเรายึดปราสาทได้แล้วใช่ไหม เขาจะชอบใช้นี่กัน กอดอน สองตัวนี้ที่ผมแนะนำ หรือใครที่เป็นมีทุนหน่อยก็ ใช้สีใช้พวกนี้ก็ได้นะ จาเบล อามาดิอุส อะไรพวกเนี้ย ที่เขาใช้กันสีทองก็ใช้ได้หมดเลย ทำไงก็ได้ให้ดาวเยอะๆนะ ใช้เยอะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ยังอัพไปได้เลย ไอ้จาเบลนี่คือหา ได้วันละประมาณ 5-6 ชิ้นเอง ได้จากไอ้พวกนี้ไง ที่เป็นสีทอง มันต้อง มากดหาทุกวันนะ กดทำทุกวันเลย มันจะชิ้นส่วนของไอ้พวก ทหารอะไรพวกนี้ไง ส่วนหลักที่ผมแนะนำก็มีแค่นี้แหละ เซนโกะกับไอ้กอดอนแหละ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ให้เน้นทำไปเลย ส่วนไอ้ไดอาน่าเนี่ย เราได้จากการ รวมพล ระดมพลนะ จากเนี่ยชิ้นส่วนกรงเล็บนั่นนะ ผมทำให้ดู นี่เมื่อเรารวมพลเสร็จเราอาจจะได้ประมาณ2ชิ้น หรือเข้าร่วมของเขาก็ได้นะ ผมนอน เซนโกะ ตัวแรกเลย <coughs> ถ้าเรายิ่งอัพเยอะยิ่งดีนะ อย่างอันนี้ด้วยศูนย์บัญชาการมันเพิ่ม การระดมพลได้เยอะขึ้น อย่างของผมอยู่ที่แค่600,000 แต่อันนี้ก็800,000ก่อน 800,000น่าจะบ้าน29เพราะว่าผมมันตันแค่นี้ละบ้าน27อะ ตันแค่600,000เอง ถ้าผมอัพอีกเป็น28ก็ประมาณ700,000ได้ละ แต่700,000นะเราต้องอัพอันนี้นะ ศูนย์บัญชาการก่อน นี่ การระดมพลสูงสุดบวกอีก80,000อะ ส่วนทหารเวลาเราใช้เซนโกะอะไรพวกนี้ใช่ไหม พวกทหารพวกเนี้ยเขาจะเน้นในพวกธนูก่อน ธนูประมาณ 50% นะ ส่วนอีก 50% ที่เหลือก็เป็น ม้า 30 ทหาร 20 ก็ได้นะ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นธนูกัน ในเกมนี้นะ ไม่เหมือนเกมอื่น เกมอื่นนี้ เหมือนเขาจะเน้นที่ม้ากัน แต่เกมนี้เขาเน้นที่ธนูกัน เท่าที่คนในกิลแนะนำมา เพราะกิลผมนะมีปลาวาฬอยู่ นี่ปลาวาฬ top เซิร์ฟ ก็ เงินห่างเอ้ยพลังห่างแค่นี้ก็ถือว่า โหไม่ทันนะ เพราะค่าพลังฮีโร่ของไอ้ปลาวาฬของผมเนี่ยเยอะมาก มันมีของใส่โคตรเยอะ เราระดมพลคือไม่มีใครตีแตกเลย ส่วนกิลผมนี่กิลแตกมา 2 รอบแล้วนะ ตั้งแต่กิลแตกมาคือ พวก top เซิร์ฟเนี่ยกระจัดกระจายไปอยู่กิลอื่นละ เพราะว่ากิลแตกปุ๊บไอ้ปลาวาฬมันออกไง ก็เลยพวก top เซิร์ฟก็ออกตามไปอยู่กิลนู่นกิลนี่ สุดท้ายก็ อันนี้มั่งอยู่กับกิลนี้มานานปลาวาฬก็เลย กลับมาช่วย พวก top เซิร์ฟก็กลับมาแค่ 2-3 คน <laughs> ตอนนี้ก็กิลยังเป็นที่หนึ่งอยู่ ถือว่าดีอยู่ เพราะว่า รอบก่อนที่มันแตกเนี่ย เพราะว่าไอ้ ยึดครั้งแรก พวกผมได้ใช่ไหม และไอ้ top เซิร์ฟที่ไอ้ปลาวาฬมันอยากได้ มันอยากเป็นยังไง กษัตริย์องค์แรกของเซิร์ฟอะ แต่มันไม่ได้ไง ก็เลยย้ายกิล กลับมาหลังอันนี้ รอบ2ก็ ปล่อยก่อน ดองนี่ก่อน ที่รักษา ที่เร่งรักษา เซิร์ฟนี้ถือว่าดีนะ ก็แทบไม่มีใครตีบ้านกันเลย พวกพันธมิตรกันนะ <laughs> ผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ตีบ้าน เพราะว่ามัน เขาตั้งกฎเวลามีกิจกรรม PVP กันอะไรพวกเนี้ย เขาจะให้ตีแค่ฟาร์ม ตีฟาร์มอย่างเดียวเลย ไม่ให้ตีบ้านกัน ส่วนใครที่ไม่มีกิลนะอาจจะโดนหน่อย นี่ ถ้ามีกิจกรรมตีนี่ คนนี้จะไม่รอด มันจะโดนลุมเซิงอยู่ ส่วนไอ้พวกเร่งกันสร้างหามาจากไหนก็กิลนะ ทำยังไงก็ได้ให้เข้ากิลเร็วๆด้วย จำกัดแค่500กล่อง แต่มีให้เก็บเรื่อยๆเลย พวก top เซิร์ฟก็เนี่ย จะได้ของแพ็คเยอะ ก็สำหรับ ผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วย บ๊ายบาย ให้เจอกันใหม่